พาเขาลง
อย่าล้มเด้อ
อันนี้คือต่างหากเนาะ
มาแต่แนมอาหาร พอบ่เบิ่ง
เอาลูกชิ้นให้
เออ ลูกชิ้นน่ะยังอันนั้น
เอาให้แน่
ไป ไป ไป
ยุกี้ เอ้า ลงเมือแล้วบ่
ของอยู่ของกินสับปะเลอแท้สู ฮะ สบายดีปะลุงลูก สบายดีปะลุง
สบายดีปะลุง ขอบใจเด้อป้า
ห้องเขาไหล
ยาย เอิ้นยาย ขอบใจเด้อแม่ยาย
อันนี้กินอยู่ไสอันนี้นะ
แล้วมันเกิดอีหยังกับความฮักเฮา เอาล้างมือเด้อ ล้างมือเด้อ คือบ่กินอยู่ลุ่มพี้ลูก ล้างมือ ล้างมือ โอ้ย ยังบายโหลดกันอยู่เบิ่ง ข้อยสิได้ซับโหลดให้เด้อ ให้ซุมเจ้ากินเด้อ ไปหาล้างมือ อยากให้กินก็จะแม่นยาก ยากได๋ เร็วๆ เอาออกไปโหลดนั่น สบายดีท่านผู้ชม
สบายดีป้าลุง
พากันต้มหยังน่ะ นึ่งหยัง เฮ็ดหยัง ลงมา ลงมา เอาติ๊บข้าวลงมา เอาออกไปโหลดนี่แฮปปี้ โอ้ย อุ้ย ผู้ใดได้กินหมากข้อ หืม คือเป็นตาแซ่บแท้ กิน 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 ล้างมือแล้วก็เช็ดพร้อมเด้อ เช็ดพร้อม เช็ด หาเช็ดซะก่อนเด้อ ผ้าแพรนะ เช็ดโลด อ้าว ตกลงสิมากินพี้บ่ ยังไง เออ เนี่ยฮะ มันมีไฮ
ในตลาดเตียงมี
ขึ้นไปเทิงพู้น ไปล้างมือมากินข้าวเร็วๆ ดึงเข้าไปลูก ดึงเข้าไป ขึ้นมา ขึ้นมา แนวกินสับปะเลิดเลอเปอเซอแท้บ่ บ่นี่บ่ฮะ
เอาบ่วงนี้
เฮ้ย ห้ามหยิบ เชื้อโรค อ๋อ เป็นผู้ดีหนึ่งวัน เอาเสียบ
เอาเสียบกินลูก
เสียบ เสียบลง เออ น้ำจิ้ม
นั่ง นั่ง นั่ง
วันนี้ เอาบ่วงได้ซะ เอาบ่วงลงมาเด้อ ตักข้าวผัดจะให้หยิบเอาบ่ ระวังแทงเหงือกเจ้าของเด้อ
เอาบ่วงมาเด้อล่ะ
โอ้ย
สบาย
เจ๊
นี่หนู
เพิ่นแล้วว่า
จ้ำน้ำจิ้ม ได้แล้วบ่วงนะ
แฮปปี้ บ่ได้ดำนาคือมอมแมมแท้วะ หืม กิน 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 ติบข้าวในไส บ่แม่นเขาลงมาอยู่บ่ เออ เอามา เอามา ลงมา ลงมา แม่ลูกแปด
ล้างถ้วยล้างชาม
กินข้าวเที่ยงเด้อพี่น้องเด้อ กับครอบครัวลูกแปด พี่น้องเอ้ย
เออ ตักกินข้าวผัดนะ
สบายดีจ้ะ ลุงแม่ป้า
อุ้ย ได้ปิ้งอะไรนี่เธอ
ปิ้งไก่แล้วก็ปิ้งตับหมู
ใครซื้อ ลงบิล
ขอบใจลุง
พี่ขอบใจพ่อลุงพี่ ผมเป็นคนซื้อนะ มันลงบิลไว้
ต้องขอบใจคน
คนซื้อ โอ้ย
ขอบใจหมดช่อง
เออ กิน กิน กิน
กิน กิน
วันนี้จะเป็นอาหารชาววัง ข้าวผัด ลูกชิ้นทอด ลูกชิ้นนึ่ง ไส้กรอก หนังไส้กรอก
บ่เคยกินบ่ลูกข้าวผัดนะ ฮะ สาคร เขาไม่เคยกินข้าวผัด
เป็นบุญนะ เพราะข้าวผัดก็ใส่ทั้งหมูสับเนาะ ใส่ทั้งไส้กรอก ใส่แครอท
อย่าสุว่า บ่แม่นเขากินบ่เป็นแล้วเขาบ่กล้ากินซะบ่จัก
อายา กินบ่เป็นแล้วย้านเบื่อ ว่าสมพอจะมีผู้ตัก
ผู้นั้นเขาลุมใส่ลูกชิ้นผู้
บ่ ลูกชิ้นนี่เด็กเขามักอยู่แล้ว ยังอยู่นะ คือจะเอาสี่จานห้าจานลูกชิ้นนะ
อยู่เทิงกี่กระซอง
เออ ว่าหั่นแหละ ทางนี้เบิดจังเอาลงมา
เด็กน้อยมักละลูกชิ้น
กินข้าวนำลูก จะนอนอยากข้าวนะฮะนะ
อ้าวหนู
ไวๆ แน่น้องแนน ถือติบข้าวไวๆ แน่ ทั้งเทิง เทิงเที่ยงน่ะอยากอยู่
เอื้อยซื้อให้เตี้ยงหน้าตลาดนะว่านี่กล่องเดียว ไปปัญญาป้า
โอ้ย สามพอกูเห็นในคลิป เอามากินอีหยังกันวะ
ผู้นั้นกับปลาดำผู้นี้
เออ หยุ่งหยุ่งใส่ปลาดำอยู่
คันมันเหลือแล้วห่อไปเด้อ ห่อใส่ถุงไป
เอามาพังลุงสิเว้านะ ไปลกกะให้มันเบิดเด้อลูก ตานั่นน่ะ ตามันใหญ่กว่าตาเมื่อวานนะ
อันนี้จะเป็นแกงเห็ดเนาะ
เออ เฮาต้องลกเก่งๆ เด้อมื้อนี้
ปลาที่เขาผู้ใดกินสองคน เออ
แฮปปี้สิไปอยู่บ่ สิไปอยู่ บ่ไปก็ซ่าง อยู่นี่แหละ อยู่กับแม่ ไปแต่สี่คน นี่
แต่ว่าน้ำส้มน้ำแดงน้ำเหลืองกับมีคือเก่า
โอ้ย เขาสิคิด มึงอย่าเฮ็ดให้เขาคิดฮอดเลยเฮ้ย เฮ็ดให้เขาซังเขาแน่
เมือละคันอันบ่มีแนวกินละคิดฮอดข่อยเด้อ เออ คิดฮอดพ่อลุงเด้เฮ็ดกับข้าวให้กิน
พี่น้อง พี่น้องเอ้ย เอาบอกว่าให้เขาซังเขาแน่เขาวะ <laughs> เขาจะ
เดี๋ยวสิเมือบ่อยากเมือ
เขาจังสิบ่คิดฮอดเฮานะ เวลาหิวนะ
เมื่อวานนี้มาหลาย
เมือกะเมือ คือลุงบอกเขาแล้ว เวลาหิวมาสิตายแฮงๆ มากะมา เอ้า เว้าตรงๆ กะเว้าแนวนี้แหละ
น้องแนน กินแม่เบิดได้ลูก
บ่ไหวแล้วเด้อพ่อลุง บ่ไหวแล้ว สิไปแล้วก็มาโลด
ระยะทางก็บ่แม่นใกล้ๆ สิหอบไป
บ่แม่นว่าสิเมือแล้วสิเงียบไปเลย บ่เอาแนวนั้น
กิน กิน
ถ้าเงียบไปเลยก็ ถ้าเงียบไปเลยก็เงียบไปเลยได้
โดนจะงมาบ่ได้เนาะ
ข้าวผัดยังอยู่ได้ ผัดบักหลายๆ นั่นก็ซ้ำ
บ่แม่นว่าโง่มาบ่ได้ดอก
ข้าวผัด
ก็ได้มาหั้นนะ ย่านแต่แบบว่ามันหายไปเลยนะพี่น้องเอ้ย คน
บ่มีคนกินทางเทิงนะ
มีคนกิน
เออ เดี๋ยวสิขึ้นไปกินอยู่
สองพาอยู่เทิง บ่มีคนกิน
สามคนสองพา
เดี๋ยวปะเฮ้ย กินแย่เป็น
สิให้กินหยัง เฮ้ย สาคร มึงมาจับกล้อง คันมึงบ่กินนะ กูสิกินนำเขานี่ สอง สี่ ห้า
เอาลูกชิ้นลงมาให้เด้อ
เออ มันนอน
ทางนี้
จับไปเด้อ
ลูกชิ้นเอามาให้นะจานหนึ่ง
น้ำอีกนะเฮ้ย ให้เองกินน้ำแหน่
ข้าวผัดก็ยังอยู่เด้อ
อย่าไปจินโจ
สวัสดีท่านผู้ชม วันนี้ เมนูอาหารก็คัดสรรมาอย่างดี เปลี่ยนเนาะ พยายามบ่ให้มันซ้ำ
กูจะกินหมากโม
คันอาหารซื่อก็สิเป็นหมูไก่ก็กินมาสองมื้อแล้ว เมื่อวานก็ทั้งทอดน่องไก่ทอดหมู
ดำนาแล้วกินหมูกระทะซะก่อน
รอบเช้า
แซ่บๆ จังมื้อ
มื้อนี้ก็เลยเปลี่ยนเมนูเป็นอาหารเบาๆ เนาะ เพราะว่ารอบแลงก็สิมีแต่โลกา มื้อนี้ก็ขึ้นไวแหน่จักหน่อย เพราะว่าเบิดน้ำแล้วเนาะ ก็เลยจะเป็นเมนูข้าวผัดกับลูกชิ้นทอด แล้วก็ปิ้งไก่ ตำบักหุ่ง อันนั้นก็สิมีแกงเห็ดอยู่
เด็กน้อยมันยังลุ้มใส่อันข้าวผัดอยู่ มันยัง
ลูกชิ้น
ตักลงไปมันถือน้ำมะนาว สมให้กว่ายัง
บีบมะนาว
เอา เขาต้องบีบมะนาวใส่ บีบมะนาวใส่นิดนึง
มาดามเอื้อยไม่กินหรอ
อย่าเว้าหลาย คนเฮ็ดแต่ละมื้อบ่ได้ซิมเด้ อาหารเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดแล้วก็แล้ว
ไม่รู้ลุงหมีใส่อะไรลงไป ไม่ได้ชิม
ยังบ่ทันกิน บ่คือสิห่อเลยทางไหน อะไรยังไง
โอ้ย ลมมาเย็น ทางเทิงน่ะ พาข้าวสองพา แต่ว่ากินสามคน โพดโพ
สองพา
หมูน้ำแข็งหน่อยสิ
ข้าวผัดยังอยู่ในเทิงน่ะ
ยัง
แกงเห็ดน่ะเบิร์ดซีดเลยออกไปอยู่นอกพุ้น
เอา มันบ่มีหม่องวาง มันบ่มีหม่องวางหรือว่าบ่อยู่ในสายตาแล้ว
พุ้น สายตาคนเล็กน้อยนั่นเล็งใส่ตัวนั้นน่ะ
ลูกชิ้น บ่ เด็กน้อยมันเป็นปกติอยู่แล้ว ของคู่กันกับลูกชิ้นเขามักกินหนึ่ง อีกอย่างก็เขาบ่ค่อยได้กินอาหารแนวนี้เนาะ
อย่าสิว่าบ่ค่อยได้กิน ตอบมาดูลูก
ได้กินบ่อยู่บ้าน
บ่ได้กินเลยวันนี้
ตอบเลย
อ้าว บาดนี้แล้วเจ้าเมือเจ้าสิคิดฮอดข่อย
ตัวนี้ได้กิน
อันนั้นก็ได้กิน อันนี้ก็ได้กิน บัดมาพี้
ยังเฮ็ดอยู่บ้านเฮาได้กินบ่
อยากกินข้าวยามมัน
ทำมาได้กินอยู่
บ่ได้กินง่ายๆนะ อาหารประเภทนี้
ยังมาพี่
นอกจากไปร้านอาหาร
โทนี่ยังเข้ามาพี่ เสียนมา ขอยังเข้ามาถ่ายบันเทิง
เอากินขนมสองก็
แต่ว่าอาหารแนวนี้น่ะ เด็กน้อยเขาก็กินได้เนาะ ข้าวผัดจังซี่น่ะ เด็กน้อยผู้ใหญ่ เวลาเฮ็ดอาหารแต่ละมื้อ ต้องคำนึงถึงเด็กๆ เพราะว่าเด็กน้อยหลาย จังซี่ล่ะพี่น้อง ผู้นอนอยู่ก็ยังอันนั้น ยังบ่ทันตื่นก็มี
ไก่เด้อ ระวังเด้อ เฮ็ดอาหารแลงนะ
เฮาอุ้มลงมาแล้วมันไต่ในขา เอามาดีผัดแตกปอกเลย
อะไร
เออ อยากได้ข้าวเหนียวเฮ้ย
ให้
บ่ต้องคนอยากได้ข้าวเหนียวไปกินกับข้าวเจ้า
อ้าว
มาเอื้อย เอาข้าวเหนียวมากินกับข้าวผัด
ข้าบ้านอาจารย์เพิ่นกินแนวนี้
เอาอีกบ่ข้าวผัดนะ
ยังอยู่จานหนึ่ง
เขาบ่ได้สนใจข้าวผัด
ลูกชิ้นนะเบิดสองจานแล้ว มีอีกไหม
บ่ สองจานเลยนะ
จานที่สอง
จานที่สองเอาลงมาแล้ว
วะ
ยังเลย
แม่น
ไปจานหนึ่ง
ลืมเบิ่ง
ก็เขากินแต่ลูกชิ้น <laughs> ตอนนี้บ่ได้สนกับข้าวอย่างอื่น
แซ่บบ่อัน
กินแล้วลูกชิ้นเนี่ย ลุงสิกินดอก
ให้มัน ข้าวผัด ปลาทำอยู่
แฮปปี้ แซ่บบ่ ข่อยให้กล้วยน้องก็บอกกล้วย ข่อยสิเอาน้องเจ้าเมืออยู่ดอก เจ้าบ่เอาน้องก็ได้
น้ำจิ้มมันอยู่ ผมจิ้มลงไป
น้ำจิ้มบ่เผ็ด น้ำจิ้มมันออกหวานเนาะ เป็นน้ำจิ้มลูกชิ้น
แซ่บบ่ยุกิ
โดยดังๆ เลยติล่ะ
เอา ข่อยถามแหน่ เจ้าสิเมือหรือเจ้าสิอยู่ต่อ ฮะ
ยุกิ
บ่ คันเจ้าเมือเจ้าบ่ได้กินเด้ คันเจ้าอยู่ต่อเจ้าสิได้กิน
ยังคิดยากอยู่ยุกิ
เว้ย มื้อเมือนี่เขาสิให้แซวๆ เลยนี่
เฮ้ย เอ็งบอกว่ามื้อเมือน่ะ นึ่งเอาข้าวแต่เช้า พากันออกแต่เช้า มันจังบ่แดด นึ่งเอาข้าวใส่ติ๊บ
ยุกิ มื้อใดเจ้าสิเมือน่ะ บ่
ยูกิบอกว่าขออยู่ต่อจักอาทิตย์หนึ่ง
โอ้ย ข่อยสั่งชาวเสื้อแดงเด้
ไปดีเบิ่งคลิปเก่ามื้อพ่อกับแม่มันพามาน่ะ บ่เห็นบักอรซุนในคลิป พ่อกับแม่ก็ยังบ่ได้ตื่นตรวจเลยนะ
มันไปไส
มันย่างไปข้างกำแพงตอนบ่อนอิหยังเกาะ สโมสร เอ้ย บ่แม่น
อนุสาวรีย์
อนุสาวรีย์น่ะ
คิดว่าอยู่นำกันหมดนั่นแหละ เจ็ดพ่อลุงข้าม
พ่อแม่มันก็บ่ได้เอะใจ
พ่อลุงข้ามไปซื้อน้ำซื้อในแล้วจังได้
จนข้ามไปซื้อของแล้วก็ข้ามมาใหม่เลย เห็นมันแล่นรีบๆ มา
จังได้เห็นมาอยู่หลังกำแพง
นั่นแหละ ลูกหลายก็เลยบ่ฮู้ว่าผู้ใดอยู่ผู้ใด
เขาลืมไปใส่ มาแล้วมื้อนั้นนะ
คือว่าแม่นตกโลดบ่ลูก
ยังว่าป้ามันดำอยู่ ป้าเห็นไหม
ก็พากันมาแล่นขวามทาง โอ้ย แล่นโดดตามกับบ่แฮง ของเล็กน้อยเนาะ มันสิจักหยัง
พอเขาไปยืนรอรถ รอข้ามทางแล่นวันวันเลย
มันจับได้บ่เบิดที่เนาะ เจ็ดคน เออ หกคน มันจับได้บ่เบิด
อาหาร
ลูกชิ้นเบิดอีกแล้ว
เบิดอีกแล้ว
หมดแล้วจริงๆ ยังแต่
สองจาน
แนมคือไปเห็นยังแน่วะ ทางเทิงอ่ะ
มีแต่ข้าวผัดค่ะ
เออ ข้าวผัดก็เอาลงมา
บ่ หมากโมได้บ่
หมากโมอยู่เฮือน
ไปสักไว้นะคะอันนี้ เย้ย ตำหมูนี่
นั่นเด้ ยังพาหนึ่งนะ ยังบ่ทันได้กิน
หมากโม
เนี่ยนะ เดี๋ยวคนมาในเมืองหิว
เออ แน่นอน
มาฮอดซะเลยเด่นน่ะ ฮะ
เออ ข้าวผัดนั่นเด้ ยังอยู่พาหนึ่ง เอาหมอนี่ให้อยู่แล้วเด้อ
อ๋อ ดี นั่งได้ดี
นี่ สองคนน่ะนอน ผู้หนึ่งนอนอู่ ผู้หนึ่งนอนเป มีอีหยังบ่แซ่บถามแน่
แซ่บหมด มาทำอะไรก็หมดจ้ะ
แซ่บทุกอย่างจ้ะ พ่อลุง
ลูกชิ้นมาละ
เมื่อคิดฮอดพ่อลุงเลยนอนอยู่นี่
ลูกชิ้นเบิดละยัง
ยังได้ก็คิดฮอดพ่อลุง
บ่ ข่อยเมือเฮ็ดกับข้าวอยู่พุ้นบ่ <laughs> ฮะ บ่ จะแนมหน้าข่อยหยัง บ่ ข่อยเมือเฮ็ดกับข้าวอยู่พุ้นบ่
บอกลุงไปว่า
จ้างข่อยเดือนละหมื่นได๋
บ่มีงบพ่อลุงเอ้ย นี่ก็บ่มีสิกินแล้วพ่อลุงเอ้ย โอ้ย ลูกแฝดสิเมือมีคนฮ้ายสนั่น
อ่ะ กิน กิน เปิดขึ้นตรงๆ เปิดตรงๆ นี่เปิดตรงๆ เออ
แล้วถ้าจอกน้ำคุณไปล้างแล้วนะฮะนะ ว้าย เอาไปล้างมาลูกนะ กี่ดินนะ มันตกลงไปนะ เก็บขึ้นมา
ล้าง
เออ จอกอันข้างล่างนะ
คุณเป็นน้ำล้างไว้ลูก
จอกใหม่ๆ นะฮะนะ
เอาให้อานอนต่ออีก
พี่น้องเก็บภาพไว้ส่ำนี้แหละพี่น้องเอ้ย
พี่น้องจ๋า
ขอบใจเบิดทุกคนที่ติดตาม
ขอบคุณทุกกำลังใจเบิดสุคนสุคนไปแล้วท่านผู้ชม มื้อนี้ก็เป็นอีกมื้อหนึ่งที่ผ่านพ้นไปด้วยดี
ตัวนี้นะที่มันเหลือ
ว่าจะเป็นอาหารการกินเนาะ น้ำส้มน้ำหวาน
เราแบ่งไว้แล้วจาน